สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายน 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,557.71 จุด ลดลงไป 3.44 จุด หรือว่าติดลบไป 0.22% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 47,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน การเงิน ธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ ICT อาหาร ค้าปลีก และก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเดลต้า ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.31% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ไม่ต่ำกว่า 10% แล้วก็ในครึ่งปีหลังนี้จะยังคงโฟกัสไปที่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเป็นหลัก ทางด้านของโมชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.91% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในไตรมาส 2 ปี 66 นี้มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีต่อเนื่อง และก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเพิ่มขึ้น 20% ทางด้านของ Ingress ราคาหุ้นขึ้นไปชนซีลิ่ง วันนี้บวกไป 30.95% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ของงวดปีบัญชี 66/67 นั้นปรากฏว่าพลิกมามีกำไร year on year แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเตรียมที่จะซื้อหุ้น AKSB มาเลเซียเพิ่มอีก 30% ทางด้านของ TCMC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.21% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจวัสดุตกแต่งพื้นผิว แล้วก็ธุรกิจพรมรวมทั้งผ้าหุ้มเบาะรถยนต์ ทางด้านของ SKE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.57% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของโรงไฟฟ้าชีวมวล แล้วก็ RDF แล้วก็ผู้บริหารยังยืนยันว่านโยบายของภาครัฐนั้นไม่ได้รับผลกระทบทางด้านของ SA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.35% หลังจากที่ทางด้านของผู้ถือหุ้นนั้นได้อนุมัติแผนการเพิ่มทุนแบบ General Mandate แล้วก็เป็นการขายแบบ PP ทางด้านของมาลีราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.93% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่าทั้งปีนี้จะพลิกมามีกำไร ส่วนทางด้านของทิปโก้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 11.65% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นจากช่วงของไฮซีซั่นทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ OTO วันนี้ราคาหุ้นลงไปฟลอร์เป็นวันที่ 4 ติดลบไป 30.18% ซึ่งนักลงทุนนั้นก็ยังคงขายหุ้นออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความเสี่ยงหลังจากที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นั้นได้มีการออกมาเตือนราคาผิดปกติทางด้านของ MPIC ราคาหุ้นยังลงต่อเนื่องวันนี้ติดลบไปอีก 8.72% ก็ยังคงได้รับแรงกดดันมาจากได้มีการแจ้งกับทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ว่ายังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา Free Float ได้เนื่องจากมีการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่ทำให้ต้องมีการทำ Tender Offer ทางด้านของ KEX ราคาหุ้นติดลบไป 7.94% หลังจากที่ทางด้านของบริษัทนั้นได้มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่ายังไม่ทราบเรื่องการทำข้อเสนอซื้อหุ้นบางส่วนจาก J&T Express ตามข่าวในโลกออนไลน์ที่ออกกันมาทางด้านของ Jazz ราคาหุ้นติดลบไป 6.76% ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากการที่กสทช.นั้นอาจจะอนุมัติในการทำดีลของAdvance ที่เข้าซื้อ Triple T Broadband ล่าช้า และก็อาจทำให้ทางด้านของหุ้น Jazz นั้นติดเครื่องหมาย 4 ยาวนานขึ้นทางด้านของ MTC ราคาหุ้นติดลบไป 4.79% สวัสด์ติดลบไป 6.85% ติดล้อติดลบไป 7.78% ก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงลบมาจากการที่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนื่องจากว่ากังวลในส่วนของตัวเงินเฟ้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาในช่วงปลายปีรวมทั้งอาจจะมีความกังวลเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ด้วยส่วนทางด้านของ AWC ราคาหุ้นติดลบไป 6.42% ก็คาดว่าเป็นการ take profit กันออกมาแล้วก็วันนี้ก็มีข่าวว่าทางด้านของบริษัทนั้นได้ลงทุนกว่า 7.7 พันล้านบาทในการ Take Over Plaza Athénée แล้วก็มีการร่วมมือกับ Nobu Hospitality ในการพัฒนา 2 โรงแรมในกรุงเทพและก็นิวยอร์กและนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ